เจ๊พี่น้อง <laughs> เห็นข่อยบ่ พี่น้องทุกคนทุกคนสบายดีกันบ่จ้าข่อยก็สบายดีอยู่ไปเก็บลูกพีชมาซอยข่อยเก็บลูกพีช <laughs> เก็บลูกพีชบ่ทันได้แล้วเด้พี่น้อง มันหลายคัก เห็นบ่ ทั้งคุณเขาเก็บแล้วแล้วเหลือตรงทั้งนี้ ทั้งนี้บ่ทันได้แล้ว ได้ยินแต่เสียงนกเสียงกาห้องเงียบบ่จ้า บ้านข้างๆกับพากันไปเฮ็ดงาน มีแต่พ่อใหญ่อยู่ ข้างๆบ้านนี่แหละที่เพิ่นปลูกสวนครัวสวนไม้เพิ่นเป็นมะเร็งเพิ่นไปเฮ็ดงานบ่ได้ เพิ่นก็ปลูกสวนครัวสวนไม้อะจ้ะ เห็นบ่ โอ้โอ้ เฮ็ดใส่กับคุ กับคุพวกเจ้าฮู้จักกับคุบ่ อันนี้บ่ทันได้สุกหมดก็สิห่อไปคือเก่าเห็นบ่ เดี๋ยวอยู่สองหน่วยนี่บ่ทันได้สุกหมด ห่อไปคือเก่า มันห่อกระลอกกระแตกินหมดพี่น้อง มันเสียกระหลายได้จ้าเสียกระหลายเสียหลายคัก มันเน่า เพราะว่าห่อไว้ฝนตกใส่บัดนี้มันอับไหมจ้าบัดนี้ทั้งอับทั้งเมียกฝนแน่มันก็เน่าไหมจ้า แต่ว่าก็หลายคักขนาดบ่เน่าก็โอ้ยขนาดเน่าก็ยังได้หลายไหมพี่น้อง เดี๋ยวสิท้ายให้เบิ่งตอนที่เก็บแล้วแล้วนะจ้าเนาะว่ามันหลายปานใดต้นเดียวไหมจ้าต้นเดียว ว่ามันหลายปานใด สุดยอดเลยเนาะ สุดยอดสุดยอดสุดยอดของความบันเทิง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 เห็นแล้ว <laughs> สุดยอดเลยพี่น้อง ไอ้พวกจะสิเอากับขู่บ้างมันหมดแล้วมันจังสิถนัด เนาะพวกเจ้าว่าบ่ <laughs> พวกเจ้ามองเห็นข่อยบ่เนาะเนาะ มองเห็นบ่เนาะนี่ พวงนี่ มองเห็นไหมจ๊ะ พวกนี้มันสุกบ่ทันได้หมด สุกยังไม่หมดก็ห่อไว้คือเก่าเห็นบ่ สุกบ่หมดก็ห่อไว้ เก่งบ่ข่อยอ่ะ เก่งขนาดเลยข่อยอ่ะ เจ้าว่าข่อยเก่งบ่ กินบ่วัดบ่ไหวพี่น้องเอ๋ยมันหลายโพด กินไม่หวาดไม่ไหว มันหลายคัก หลายคักหลายเนี่ย หน่วยงามเนาะเห็นบ่ หน่วยงามคือข่อยล่ะจ้า บ่งามคือไผดอก งามคือคนเก็บนี่ล่ะ มันพอสิขึ้นมาทางนี้ เดี๋ยวเห็นข่อยบ่น้อเนาะ หลายคัก หลายคักหลายนี่ ฮัลโหล โบกมือย่อยๆไปน้อง สุดยอดเลย ยอดสุดยอดสุดยอดของความบันเทิง เลิศแต่แม่นแตนย่ามใดก็ได้ แล้วแต่เธอคือว่านั่นล่ะ ห่อไว้คือเก่ามันบ่ทันได้สุกคัก ไม่สุกคักก็ห่อไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้ว ทางไหนเป็นทางไหนบุ เจ้าได้เห็นข่อยบ่ ฮะพี่น้องทุกผู้ทุกคน นี่บ่ทันได้สุกคักตัวนี้ ห่อไว้ห่อไว้คือเก่า ห่อไว้ห่อไว้ มันบ่ทันได้สุกคักก็ห่อไว้ ห่อไว้ถ้าเก็บมือรุ่น ห่อไว้ไม่เป็นไร นี่สุกไปนี่ นี่สุกแล้ว ปีนี้หน่วยบ่ค่อยใหญ่คือปีที่แล้วปีที่แล้วหน่วยใหญ่คัก ปีนี้หน่วยบ่ค่อยใหญ่เพราะว่าปีนี้มันเป็น สุดยอดเลยแม่จ้า เป็นหลายคักกว่าปีที่แล้วเด้ปีนี้ มาเห็นข่อยบ่ มาเห็นความงามข่อยบ่ <laughs> ห่วงแต่ความงามนี่แหละบ่ห่วงหยังดอกจ้า ห่วงอย่างเดียวนี่แหละคือความงาม ยังไม่สุกดีนะคะนะคะ ถ้าไหนบ่สุกดีเขาก็ห่อไว้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ บ่ ทั้งฝุ่นข่อยเก็บมาหมดเลยเกลี้ยงโล่งตับ เกลี้ยงตับมันโล่งตับ เกลี้ยงตับเลย มันนี่เหลือแต่ทั้งนี้ทั้งนี้มันก็หลายห่อไว้สุดยอดเลย คันอยู่เมืองไทยเนี่ยขายได้หลายบาทพี่น้องเอ้ย เสียบ่ ปัจจุบันข่อยสิเอาไปขายใช่ล่ะ เขาบ่มีใบรับเขาบ่มีใบอนุญาตให้ขายของเขามีแต่เอาไปแจกละบาทนี่เอาไปแจก ไอ้ญาติพี่น้องเอาแจกเพื่อนบ้านล่ะเพราะว่ามันหลายมันกินบ่หมดไง แจกอย่างเดียวได้ข่อย แจกอย่างเดียวนะคะ งานนี้งานแจกทั้งแจกทั้งแถมได้งานนี้ งานนี้ทั้งแจกทั้งแถมเพิ่นว่างานว่าจ้ะ กินคนเดียวกินบ่หมดพี่น้องมันหลายคัก หลายคักหลายแน่ ห่อคักห่อดีคักได้ยินแต่เสียงนะจ้าเนาะเดี๋ยวเห็นโตบ่เห็น ได้ยินแต่เสียงบ่เดี๋ยวเห็นโตบ่จ้า อย่างยายชมพู่ ยายชมพู่แจ๋วแววนั่น ยายชมพู่แจ๋วแวว เลือดสแมนแตนย่ามไหนก็ได้ยายชมพู่นี่โอ้สุดยอดเลย ยายชมพู่ยายชมพู่ แฟนคลับถามว่าผู้ใดตั้งชื่อให้ยายคือมวนแถวสัน โอ้อีพ่อกับอีแม่ล่ะจ้าตั้งให้ พ่ออีแม่ตั้งให้ชื่อว่ายายชมพู่เพราะว่าเขาเกิดวันอังคารไงพอเกิดวันอังคารเป็นสีชมพูเพิ่นก็เลยตั้งให้ สีชมพูอองตองแม่นว่าจ้า สีชมพูอองตอง สิแหล้ว บ่งามซื่อๆได้จ้าซื้อมวนพร้อมแม่นบ่ พี่น้องจ้ะ มวนพี่น้องเก็บลูกพีชนี่มันมวนค่ะจ้ะ เอาถุงถิ่มลงข้างล่าง เอาถุงทิ่มเลยนะคะถุงทิ่มเลย ถ้าภาษาไทยบ้านเราก็เอาถุงทิ้งเลย ทิ้งเลยถ้าถุงไม่ใช้ไม่ได้แล้วเอาทิ้งเลยเห็นปะ ทิ้งไปเลยนี่ ได้ไป3-4กับคู่แล้วเด้ ที่บอกให้ เดี๋ยวสิว่าข่อยบ่บอก ได้เป็น3-4คู่แล้วพวกเจ้าบ่เสียข่อยบอกเดี๋ยวข่อยสิถ่ายให้เบิ่งนะเวลาข่อยเก็บแล้วแล้วข่อยถ่ายให้เบิ่งว่าข่อยได้หลายปานใด ลูกเน่าข่อยก็เก็บถิ่มหลาย ลูกที่มันเน่าอ่ะ เน่าก็แล้วแต่เธอ เพราะว่ามันมีหลายอยู่ เน่าถิ่มแน่แม่นบ่ คือไหนเห็นบ่เสียงมันโลนน่ะ โลนเข้าไป เนาะ แล้วอันแกะถุงหน่วยหาย หน่วยหายก็มี เพราะว่าอย่างว่ากระรอกกระแตมันเข่ามาเอาไหม มันเข่ามาเอาในถุงได้จ้า ไม่ได้นั่นเนี่ยมันฉลาดขึ้นยังนี่กระรอกกระแตน่ะ ฉลาดแท้ฉลาดก็คนอีก เงือดหลาย ฉลาดกว่าคนอีกนะจ๊ะ สุดยอดสุดยอด สุดยอดของความบันเทิงคือว่า เอาอีกแล้วบันเทิงอีกแล้ว บันเทิงบันเทิง เห็นบ่ถุงเห็นบ่เฮ้ยถุงมันบ่มี แล้วเราก็แต่ไปกิน ถุงถิ่นก่อน พวกเจ้าได้เห็นชัดป่ะจ้ะ <laughs> เห็นชัดบ่ ได้เห็นบ่ชัดกะว่ากันด้วยจ้ะเด้อ บอกคอยแน่ เดี๋ยวเห็นชัดไม่ชัดก็บอกคอยแน่คอยได้ยินอยู่เด้ หูคอยดีไง สุดยอดเลย แล้วก็ไป ได้เป็นอันได้บ่หู นะ เราจะเท่อะ มัดดีหลายก็แกะยากเด้พี่น้อง ว่ามันมัดขุมทรัพย์ปะ ขุมทรัพย์มหาสมบัติ แล้ว ของยายชมพูขี้มูกกึด มาแล้วครับท่าน มาได้ยินเสียงข่อยมา มันก็เห่าไป จะเพิ่มเห่าเถอะลูกละแม่เก็บอันนี้อยู่แม่เก็บพีชอยู่ หมาข้างบ้านได้จ้ะ นี่แหละหมาน้อยตัวนี้แหละมากัดซีน่า ซีน่าแลนออกไปนอกบ้านมันก็แลนออกมานอกบ้านมากัดซีน่าซีน่าไห้เวิงเวิงไหม หมาตัวน้อยๆนึงนะจ้ะตาสวดๆนะตาสวดคือข่อยล่ะหมาน้อยนี่ มันเห่าดี ตาสวดมาก็ มันเห่าดีขนาดเลย นะถุงไปแบบนี้ โอ้ยแกถุงใหญ่ได้บาทนี่ ถุงใหญ่ข่อย เลี้ยงจังไหนอย่าเพิ่มเฮา ลูกหล่ะกำแพง พูดหรอโอ้ย สุดยอดเลย แต่ว่าเอาสิเฮาหยังกระดอกกระแด แต่ว่าเช้าเอาฟังภาษาอีสานภาษาลาวบ้านเฮาบ่ฮู้เรื่องในหมานี่กะหมาฝรั่งนี่โอ้ยสุดยอดเลย หมาฝรั่งไม่รู้เรื่องเลย สิว่าขโมยมาลัก ว่าขโมยมาลักผลไม้ ว่าเนาะ แม่นบ่ ขโมยมาลักผลไม้มันมา เข้าบ้านมันแล้ว มันว่ามันเข้าบ้านแล้วโอ้มันขโมยตัวยายชมพู่น่ะ มาเบิ่งฮอนี่ฮอใหญ่คักพุ่นน่ะ อย่างนั้นบัดมันก็งามตัวนี้ มันมีหน่วยอยู่นี่อยู่ โลน โอ้ยสุดยอดเลย อ่ะนี่มันบดีแล้วลงไป โอ้โอ้ ว่ามันข่อยสิตกต้นไม้เด้ ลูกพีชสิตก ห้องน้ำลูกพีชซื่อๆดอก เจ้าจะตกใจเด้อจ้ะเด้อ ยายชมพู่หนังเหนียวอยู่ หนังเหนียวหนังหยาบ สีชมพูนั่นขี้มึน ขี้ดื้อ หน้าด้านหน้ามึน ว่าลงดอกมันหมดแล้ว อือฮึ คุณเหลืออยู่แต่ถุงใหญ่ๆคุณบ่ทันได้เอา เหลืออยู่สองถุง มาแล้ว ไปสิไปแล้วบัดนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็สิถ่ายให้เบิ่งคักๆนะจ๊ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าหวัดดีจ้าฮักสุขุสุคนหวัดดีจ้า